กำลังจะได้เข้าห้องนวดนะครับ
กะลุงตู่ก่อนแม่นบ่ เธอก่อนฉันไง
ถ่ายด้วย เจ้าไปถ่ายแล้ว
เออ ให้ลุงตู่นวดก่อน เดี๋ยวหมอเพิ่นก็ออกมา บำรุงปอดเพิ่นก่อนหน่อยนึง
ไอ้บุญมีจะแล้วแล้วบ่
แล้ว
แล้วแล้ว เป็นจั่งใด
แรกเลยก็แล้วก่อนหมู่
เป็นจั่งใด
วูบวาบวูบวาบ
วูบวาบวูบวาบเลยบ่ ช่วงบ่ายนะครับ ก็
เจ็บอยู่ ทำเลยเจ็บ เจ็บอยู่
คิวต่อไปก็เป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเสร็จแล้วก็คุณแม่นะครับ ก็คงจะเป็นคุณพ่อก่อนนะครับ คุณพ่อที่นอนอยู่กับพี่ธนงศักดิ์นะครับ คิวต่อไปก็คงจะเป็นคุณแม่นะครับ คุณแม่นี่คิวที่ 3 ส่วนพี่บุญมีนี่คิวแรกครับ
กินกาแฟหรือเปล่าที่เนี่ย ได้เวลาเหมาะสม มันจะสมควรแก่เวลาละ
โอ้ย กินก็กินตัวเนาะ
เอารายงานหน่อยเนาะ อะไร ต้มน้ำ
กินได้เลยเด้อ ผมเสียบกินว่างั้นนี่
เย็นอยู่บ่
เสียบ โอ้ย ฮ้อนอยู่แล้ว คุณแม่ก็ไปแล้วครับ สักพักหนึ่งก็คงจะได้เข้าห้องนวดครับ คิวนะครับ รอคิว คุณพ่อ พ่อแกชื่ออะไรนะ พ่อตู่นะครับ
ลุงตู่ ลุงตู่ นายกเรา
โอ้โห ลุงตู่เหรอ ลุงตู่นะครับ ลุงตู่ ลุงตู่ก็ห้องนวดอยู่นะครับ ตู่ก็ตู่ครับ ลุงตู่ครับ งานนี้ลุงตู่ก็มานะครับ
ก็เพิ่งโดดบทกับนายกใช่ไหม
ดี โอ้ย อย่าไปพาดพิงถึงบนเถอะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ แกชื่อตู่จริง ๆ นะครับ ก็ชื่อตู่ครับ ก็เรียก
เดี๋ยวมันจะยุด
เขาก็เลยเรียกลุงตู่นะครับ บังเอิญไปชื่อเดียวกันกับอดีตท่านนายกนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านด้วยนะครับผม
ขอโทษ ก็เกิดความลุงตู่
เกิด โอ้ย ก็สิพอปานกันละ
โอ้ พอปานกันเนาะ เสี่ยวกันซะ
โอ้ย นี่ก็เพิ่นก็ออกจากห้องนวดมาแล้วนะครับนี่ มาสแต็กกาแฟแล้ว โอ้ย กินกาแฟ
สุภาพแน่ เกียรติ สสนะ
โอ้ มากินกาแฟแล้วนะครับ
สสเขา สภาผู้แทนอันนี้แปลว่าเสียเส้น
แปลว่าเสียเส้น โอ้ ดูคุณแม่ครับ คุณแม่เบรกแล้วนะครับ ไม่ใช่เบรกครับ นั่งฟังครับ พี่ปูก็นั่งคัดเคสอยู่ข้างนอก
สส เขียนได้เด้อ สสเด้อ
เขียนได้เด้อ สส
โอ้ เรื่องอภิปรายนี่พูดได้ไปแล้ว
เดี๋ยวน่ากินกาแฟนะ ถ้าเจ้าต้มอีกเจ้าได้เป่า เชื่อผมนี่ ต้มอีกได้เป่า กินกาแฟแล้วพี่น้อง หิวบ่นะ
หิวตัว
ออกจากห้องมากินกาแฟเลยครับ
เสียเส้นไปหลายเติบ
เสียเส้น <laughs> เจ้าเพิ่งรู้ติ คันเจ้าบ่เสียเส้น เจ้าบ่สิได้มานี่
มัน สส นี่ก็
โอ้ย
ก็เลยเป็น สส มาก่อน
บ่ธรรมดาเด้ครับ
กินกับกล้วยด้วยนะ
ใส่แป้งนำเด้อ ฮ้อนบ่ เชื่อผมบ่
ฮ้อนอยู่ เก็บความฮ้อนได้บ่
โอ้ย มันก็ได้บ่ดนได้
หาแนวเก็บความฮ้อน
พุ้นน่ะ มีฮอดกล้วย โอ้
เออ กล้วย
อาหารรอบบ่าย
มื้อแลง สิบอกเพิ่นให้งดข้าวแลงก่อน บ่กินข้าวแลงบ่ค่อยแซ่บ บ่แม่นบ่แซ่บหรอก มันอิ่มแต่เว้นแล้วกินหลายแล้วบัดข้าวแลงก็เลยเสียดายข้าว มันข่อยถิ่มข้าวเสีย ข่อยเสียดายเนาะ มันเป็นคนเสียดายข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ เฮ็ดยากส่วนสิได้มา ข่อยไปเกี่ยวข้าว เฮ็ดยากปานนี้จึงกิน ประหยัดเด้อ ผมก็บอกเพิ่น
กินกาแฟแล้วก็สินอนนั่งเว้าให้หมู่ฟังเด้อบาดนี้
นั่งสิมีญาติโยมมาฟังเทศนาบ่เนาะ
โอ้
มีก็สิเว้า
มื้อแลงค่อยเทศน์
ผู้ใดข้องใจธรรมะก็สิได้ให้เพิ่นถาม
มื้อแลงค่อยเทศน์ มื้อแลงค่อยเทศน์ นั่นผ้า นั่นผ้า
ตอบได้ทุกข้อเด้อ เรื่องธรรมะนี่
นั่นผ้า เอาผ้าเช็ดมดขึ้น เขายังจ่มผมอยู่
ว่าผ้าบ่
นั่นผ้า นั่น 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 ผ้า
ผ้าเช็ดบ่
เออ ผ้าเช็ด แม่บ้านยังจ่มอยู่ผมอยู่ มดขึ้นอีกแล้วว่าซั่น
นี่ว่าวันพระอีสานบอก
ฮะ
ฟังเพี้ยนเป็นวันพระ คือหัวแต่หัววันพระมันนั่นน่ะ
แม่น
ฟังเพี้ยนเลย
ไป ย่างดีๆ เด้ ตั้งสติก่อนสตาร์ท เออ เดี๋ยวผมเก็บเองดอก ก็ล้มซ่างมัน โอ้ กูยากคนสิล้มเด้ ไป ออกจากห้องนวดมานะครับนี่
เส้นเริ่มอ่อนลงแล้ว
เส้นเริ่ม
เส้นตึง
เจ้าต้องยืดเส้นดูๆ เจ้าต้องยืดเส้นดูๆ โอ้ คนสวยเดินเข้ามาแล้วครับ ให้เพิ่นนั่งกินกาแฟกันครับ บ่รบกวนกัน ให้รีแลกซ์ครับผม คุณพ่อตู่ของเราครับ นี่ชูนิ้วเลยครับ สู้ๆ ครับ ทหารเก่านะครับ ทหารเก่า เป็นไงพ่อ เป็นยังไงบ้าง
ก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว โอ้ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นไงบ้าง กลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลย <laughs> กลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลย
กลับบ้านได้เลย โอ้ อ๋อ ดีๆ ครับ เออ ให้พักผ่อนนะครับ ให้พักผ่อนนะครับ ให้พักผ่อน ให้พักผ่อน พรุ่งนี้เขาเดินทางบ่
ครับ
อ๋อ พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับนะครับ
หมอบอก มีอะไรนะ
หมอบอก
กลับบ้านได้เลย
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กลับบ้านได้เลย ดีใจด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ปิ๊กบ้านแล้วนะครับ ดีใจด้วยครับผม ก็เหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ เหลือคุณแม่นะครับ คุณแม่ยังไม่ได้ออกมาครับผม เราจะรอลุ้นนะครับว่าคุณแม่จะเป็นอย่างไรครับ มาแล้วครับ คุณแม่ออกจากห้องมาแล้วนะครับ ออกจากห้องมาแล้วนะครับ ออกจากห้องมาแล้ว แม่โดนปากกานะครับ วันนี้ครับ
บ่ อันเพิ่นอยากขาตาเฮานะ เพิ่นก็อันนี้ตาเฮา เพิ่นก็เลยปวด
แม่ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ ย่าง ใจเย็นๆ ยกสองนิ้ว
บ่ ยกก็บ่ทันนี่ ให้มันปล่อยอันนี้ได้ก่อนสิ ตั้งท่ายกเลย
คุณแม่บอกให้อาการดีกว่านี้ก่อนครับ จะชูสองนิ้วให้ดู
ไม่ 3 วัน หมอให้เรานอนพัก 10 วัน
นอนพัก 10 วัน
เออ เดี๋ยวก็ดู ทีนี้ก็ค่อยมาเล่าอาการให้หมอฟังว่ามันเปลี่ยนไปยังไง
อ๋อ
จ้ะ 10 วัน
แม่ หันหลัง หันหลัง กลับ แม่จ๋าจะไปหาเจ้า
แม่จ๋าอยู่ไส
อยู่นี่ นี่ ย่างหาเจ้านี่
เพิ่นสิไปเล่นนำ อีแม่ย่างกลับคืน
แหม จะแม่นย่านจะใส่ฉันเสียเนาะเธอ
เออ บ่ได้ดอก ไว้นอนอยู่นำกันอยู่แหม เอา มาแล้ว นี่
แค่บางเขาก็คิดเห็นโตแล้วนะ จึงค่อยสิไปหาโต
เออ เฮาก็คิดเห็นโตมันไปด้นโพด
เออ ตาเอาผู้เฒ่าขึ้นฮอดกันแล้วบัดนี้ เอา นอนนำกันนะครับ นอนนำกัน อยู่นำกัน
หมอปูเพิ่นก็ว่า
เออ แต่แรกว่าแม่สิไปหา แต่นี่แม่มาหาแม่ เอา ต่างคนต่างมาหากัน เอา เอา ไป ไป นั่งเล่นนำกันอยู่หน้าบ้านพุ้นละ โอ้ แต่ยังหัว <laughs> ผู้เฒ่าคึดฮอดกันพี่น้องเอ้ย ห่างกันบ่พอครึ่งชั่วโมง นำหากันแล้วครับ <laughs> โอ้ยเนาะ บัดกลับบ้านสิบ่ไห้นำกันซะบ่นี่ โอ้ยเนาะ <laughs> ครับ ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของผู้ซอยเพิ่นครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม